ในช่วงเดือนเมษายนหรือว่าก่อนเข้าฤดูฝนในหลายพื้นที่ของประเทศก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติก็เตือนให้ระวังอันตรายจากฟ้าผ่าหลังจากพบว่าในรอบ 10 ปีมีผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่า 5-10 คนต่อปีครับ พายุฤดูร้อนในหลายจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะนี้ก็เริ่มมีประชาชนเสียชีวิตจากฟ้าผ่าแล้วนะครับล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่หมู่บ้านนาสองห้องตำบลขนมครกอำเภอเมืองศรีสะเกษเกิดฟ้าผ่าทำให้นายบรรจันทร์วงบุญอายุ 57 ปีเสียชีวิตกลางทุ่งนา นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากฟ้าผ่าในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเพราะว่าหลังจากอากาศร้อนจัดต่อเนื่อง 2 สัปดาห์จะทำให้เกิดพายุและฟ้าผ่า และจากสถิติในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาก็พบว่ามีประชาชนเสียชีวิตจากฟ้าผ่า 5-10 คนต่อปีครับ
ในอาทิตย์2อาทิตย์นี้ ไอการร้อนจัดของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันคงจะทำให้ มีพิบัติภัยอาจจะเกิดบางจุด อย่างเช่น พายุฤดูร้อนนะฮะซึ่งเห็นตอนนี้เห็นเกือบหลายพื้นที่ สิ่งที่ตามมาก็คือลมแรงลูกเห็บ แล้วก็ฝนฟ้าคะนองมีฟ้าผ่าด้วยสิ่งที่น่ากลัวก็คือฟ้าผ่าด้วยนะฮะ สถิติในช่วง10ปีหลังเนี่ย คนไทยเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าฟ้าผ่าเยอะขึ้น
ขณะที่นายบัญชาธนบุญสมบัตินักวิชาการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติอธิบายว่าหลังเกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าจากก้อนเมฆลงสู่พื้นจะเป็นอันตรายทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตทันทีนะครับพร้อมกับเตือนให้หลบอยู่ในบ้านหรือรถยนต์หลังฝนเริ่มซาเพราะว่าเป็นช่วงที่เสี่ยงเกิดฟ้าผ่าครับ
ว่าอยู่ตามที่โล่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตามทุ่งนานะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ในที่ไม่ทุ่งนาเป็นที่โล่งๆซึ่งอาจจะมีตัวที่เป็นมีความสูงที่ต้นไม้สูงๆนะครับ หรืออาจจะมีเป็นกระต๊อบเล็กๆอะไรพวกนี้ก็จะโดนฟ้าผ่าได้ง่ายเพราะว่าประจุที่วิ่งลงมาจากเมฆนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกว่ามาเชื่อมต่อกับประจุที่วิ่งขึ้นไปจากพื้นได้นะครับ มันจะมีหลักการมันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยประการแรกเลยคือว่าหากว่ามีเมฆฝนฟ้าคะนองนะครับ อยู่
ค่ะ
ที่ว่าในบริเวณใกล้เคียงกับเรานะครับเหนือศีรษะหรือใกล้ๆในระยะประมาณสัก5 ถึง 10 กิโลเมตรก็ได้นี่นะครับ เรามีความเสี่ยงที่จะถูกฟ้าผ่าได้ค่ะ
ดังนั้นในขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองจึงควรอยู่แต่ภายในอาคารนะครับขณะที่การอยู่ในรถยนต์ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ปลอดภัยแต่ว่าควรจะจอดรถให้อยู่ห่างไกลจากจุดเสี่ยงน้ำท่วมและควรออกห่างจากชายหาดเมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากน้ำท่วมและฟ้าผ่า ส่วนกรณีที่อยู่ในป่าทุ่งราบหรือว่าในที่โล่งก็ควรคุกเข่าและโน้มตัวไปข้างหน้าแต่ว่าไม่ควรนอนราบกับพื้นนะครับเนื่องจากพื้นเปียกเป็นสื่อไฟฟ้าและไม่ควรอยู่ในที่ต่ำซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ นอกจากนี้ก็ควรอยู่ห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ เช่นลวดโลหะ ท่อน้ำ แนวรั้วบ้าน รถแทรกเตอร์ จักรยานยนต์ เครื่องมืออุปกรณ์ทำสวน รางรถไฟ ต้นไม้ที่ขึ้นโดดเดี่ยวในพื้นที่โล่งแจ้ง รวมถึงไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นโทรทัศน์ รวมถึงโทรศัพท์นะครับ ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน ที่สำคัญก็ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับโลหะ เช่นทองเหลืองทองแดง ด้านนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมาที่เกิดพายุฤดูร้อน มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางพื้นที่ โดยตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนจนถึงปัจจุบัน มีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม 19 จังหวัด 56 อำเภอ 80 ตำบล 176 หมู่บ้าน มีบ้านเรือนเสียหาย 1,975 หลังครับ